ครับ สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้จะพามาดูลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ซึ่งอันนี้เพิ่งเก็บมานะครับ สดๆเลยนะครับ นะครับเหตุผลที่เราเก็บนะครับ ยังไม่สีดำนะครับ นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น นี่สีดำนะครับแต่ครั้งนี้เราเก็บลักษณะยังไม่เข้าสีดำนะครับ เพราะเนื่องจากนะครับชุดนี้นะครับเราส่งไปเวียดนามนะครับ ซึ่งลูกค้าที่เวียดนามสั่งเอาไว้ 30 กิโลนะครับนั้นเวลาเราตัดเนี่ยส่งเนี่ยเราก็ต้องเอาลักษณะของ สีแบบนี้ไปนะครับ ถึงมือลูกค้าที่เวียดนามก็จะสีดำพอดีนะครับช่อนี้นะครับ เราดูน้ำหนักกัน นะครับ เราจะให้ดูน้ำหนักดูนะครับว่า นะครับช่อนี้น้ำหนัก3กิโลนะครับ ช่อที่ผมถือเนี่ยม่วงจัมโบ้นะครับตัวนี้ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ลูกก็จะใหญ่นะครับ นี่คือนะครับที่เราจะส่งไปเวียดนามนะครับ ผลชุดนี้นะครับ เดินทางไปเวียดนามนะครับ ถ้าเราจะส่งใน นะครับเวลาจะส่งเนี่ยเราจะเลือกนะครับถ้าเราไปเดินทางไกลนี่ไปเวียดนาม หรือไปในโซนภาคเหนือภาคอีสานที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเราจะเก็บลักษณะสีแบบนี้ไปนะครับ ส่วนในลักษณะของโซนภาคใต้นะครับ ภาคใต้ที่ใกล้เคียงเนี่ยเราจะส่งลักษณะแบบนี้ไปนะครับ ถึงมือลูกค้าเดินทางแค่วันเดียวนะครับ เดินทางวันเดียวท่านกินได้เลยนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าไปภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย2-3 วัน มันก็จะเป็นสีนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากกินแบบหอมจัดนะครับ หวานฉ่ำนะครับ ไว้เป็นสีดำลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้ากินลักษณะนี้นะกินเนี่ยเนื้อมันจะไม่ฉ่ำ มันจะออกกรอบๆหวานไม่เยอะนะครับไปเรากินเนี่ยเรากินได้หลายรูปแบบนะครับ สีออกแดงๆนะครับออกม่วงๆแล้วออกดำๆนะครับนี่ก็คือนะครับ ทำการแพ็คนะครับ สั่งกันมาได้นะครับ ชุดนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เพราะวันนี้ วันที่7นะครับ วันที่7เราจัดส่งหมด ชุดนี้หมดแล้วนะครับ30ประมาณ30กิโลแล้วก็มีชุดนี้10รอบนี้40กิโลหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้วันจันทร์ที่7ประมาณวันพุธนะครับ ของก็จะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทยอยเก็บเรื่อยๆนะครับ รอบนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ ให้ดูว่าลักษณะเราจัดส่งเป็นยังไงนะครับ เราจะแพ็คลงลัง ครับ โอเคนะครับ เข้าไปดูใน YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ได้นะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ชุดนี้นะครับจากต้นแม่ สามารถนำเม็ดไปเพาะขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ เป็นต้นกล้านี่คือลักษณะของต้นกล้าลำไยคริสตัลนะครับ นี่คือเราก็มีทั้งต้นกล้านะครับ ปีนี้เรามีผลจำหน่าย ต้นกล้าเราก็จำหน่ายต้นละ200 บาทนะครับในต้นกล้า โอเคนะครับ วันนี้ก็ อย่าลืมฝากติดตามปราชญ์แม่โจ้พันไม้ด้วยนะครับ ผมในช่อง YouTube ครับ สวัสดีครับ